สวัสดีทุกคนยามดึกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ ผีล่าหัว ระวัง ถ้าผีมันออกล่าหัวเมื่อไหร่แล้วแล้วก็ มันจะยังไม่กลับ จนกว่ามันจะได้หัว โอ้โห เรื่องนี้ไม่อยากจะเล่าเลยฮะ ตั้งแต่มาทำคอนเทนต์ผีนะครับ แบบเปิดไฟนอนทุกวันแบบ โอ้โห นอนไม่หลับเลยจริงๆฮะ หลอนตลอด เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องจากเพื่อนสมัยปริญญาโทของผมนะฮะ ที่ส่งเข้ามาเล่าให้ฟังนะครับ ชื่อว่าพี่โจ้ พี่โจ้เนี่ย โอ้โห เจอเรื่องหลอนเรื่องเฮี้ยนมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนแกจะไปวิ่งที่งานวิ่งที่ราชบุรีนะฮะ จัดขึ้นในวันอาทิตย์ แล้วพี่โจ้กับเพื่อนๆอีกสองคนเนี่ยก็ไปถึงตั้งแต่วันเสาร์ ดังนั้นเนี่ยคืนวันเสาร์ก็เลยนอนค้างที่โรงแรมแห่งหนึ่งใช่ไหมฮะ ห้องเป็นเตียงคู่นะ นอนกันสามคนนะ ก็ถึงเวลาเข้านอนใช่ไหม เพราะว่างานวิ่งเนี่ยคงไม่ได้ไปสังสรรค์ต้องตื่นแต่เช้า ตีสี่มาเตรียมตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เพื่อนอีกคนนึงก็นอนอีกเตียงหนึ่ง พี่โจ้ก็นอนอีกเตียงหนึ่ง แล้วก็เพื่อนรุ่นพี่อีกคนนึงนอนซอกตรงกลาง ในช่วงกลางดึกฮะ พี่โจ้รู้สึกเหมือนอะไรมาสะกิดขา สะกิดตึกตึก ตึกตึก แกก็สะดุ้งตื่นครับ เนื่องจากเปิดไฟในห้องน้ำไว้ก็มองมองมองยังพอมองเห็นลางๆบ้างในห้องอะนะ แต่แบบเฮ้ยก็ไม่เห็นอะไร ทีนี้ก็เลยนอนต่อ คราวนี้กำลังจะหลับได้ที่ฮะ รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนหายใจไม่ออกอะ ก็เลยลืมตาขึ้นมาดูฮะ โอ้โห เท่านั้นแหละ เห็นลุงคนหนึ่งฮะ นั่งค่อมตัวพี่โจ้อยู่ และกำลังบีบคออยู่ด้วยฮะ ตาจ้องเขม็งมากราวกับเจ้าชีวิตเลยก็ว่าได้ พี่โจ้ก็แบบพยายามปัดแขนลุงออกจากปัดไปปัดมาก็วืดวืดวืดเป็นอากาศนะครับ ลุกขึ้นมาเดินวนรอบห้องทำใจดีสู้เสือคราวนี้ตะโกนเลย มึงจะเอายังไงวะ ออกมาเคลียร์กันเลย ออกมาเคลียร์กัน แต่ระหว่างนั้นก็ขนหัวลุกไปด้วยนะครับ เพราะว่าทำใจดีสู้เสือ พี่โจ้ก็โมโหแล้วฮะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องไปงานวิ่งแต่เช้าแล้วแบบมันยังนอนไม่ได้เลยอะไรเงี้ย คือแบบเหมือนโดนมากวนอีกแล้วอะไรเงี้ย แกไม่ได้เจอครั้งแรกนะครับ คราวนี้แกก็เลยลงไปนอนนะ แต่คราวนี้ลงไปนอนกับพี่คนที่ซอกเตียงตรงกลางนะครับ ก็ปล่อยเตียงนั้นนะว่างไว้ คราวนี้มาเห็นอีกทีนึงครับ เห็นในฝันเป็นฝันนะ ก็เห็นเนี่ยแหละพี่ที่นอนข้างๆอยู่ ตรงข้างซอกเตียงเนี่ย แต่เห็นว่าไม่ใช่พี่คนนั้นแหละ กลายเป็นเด็กผู้หญิงครับ อายุประมาณสิบห้า นอนอยู่ข้างๆพี่โจ้ฮะ และถูกลุงคนเดิมพยายามบีบคออยู่ เหมือนเดิมเลยฮะเด็กสาวร้องตะโกน ดิ้นทุรนทุรายด้วยความทรมานนะก่อนจะสิ้นใจ คือเป็นภาพที่น่าสยดสยองอย่างมากนะครับในสายตาพี่โจนะ สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับแล้วก็เกร็งเหงื่อแตกไปหมดประมาณตีสี่ครึ่ง แกก็ไม่นอนต่อแล้วเตรียมตัวไปงานวิ่งแทน ก็จากเรื่องราวในครั้งนี้นะครับพี่โจแกก็เล่าให้ฟังว่าแบบ ไม่รู้นะว่ามันคือเหตุการณ์อะไรหรือว่าเคยเกิดเหตุอะไรขึ้นในละแวกนี้หรือเปล่าหรือว่าหญิงสาวคนนั้นเนี่ยพยายามที่จะใช้พลังที่เหลืออยู่เฮือกสุดท้ายอันน้อยนิดเนี่ยบอกอะไรกับพี่โจหรือเปล่า แต่ว่าแค่นั้นมันก็ไม่เพียงพอที่จะให้ช่วยอะไรได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผีบีบคอในงานวิ่งนะฮะถ้าใครชอบเรื่องหลอนเรื่องวิญญาณสิ่งเร้นลับเรื่องน่ากลัวเรื่องผีในลักษณะนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าราตรีสวัสดิ์ครับ